คลิปนี้จะพาไปส่องกระเป๋าตัวแม่แซ่บทะลุปรอทค่ะ กับแรปเปอร์สาว Nicki Minaj ค่ะ Holaaaa สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้โมสจะพาทุกคนไปส่องกระเป๋าแรปเปอร์ตัวแม่อีกคนหนึ่ง วันนี้เนี่ยเราไปแบบว่าอินเตอร์กันบ้างดีกว่า ไปส่อง Nicki Minaj กันค่ะ ไปดูว่ากระเป๋าที่เธอใช้เนี่ยมันมีความแบบแรปเปอร์สายแฟร์สีสันจัดจ้านขนาดไหน ไปดูกันที่ใบแรกเลยค่ะ สำหรับใบแรกนี้ค่ะ จะมาจากแบรนด์หลุยส์วิตตองค่ะ รุ่นที่เธอเลือกใช้นะ รุ่นนี้สุดปังมากๆกับหลุยส์วิตตอง Camera Box นะคะอันนี้จะเป็นกระเป๋าที่เขาทำออกมาสำหรับเป็นทรงแบบคล้ายๆทรงกล่องค่ะทุกคน มีการตกแต่งด้วยตัว canvas เนี่ยซึ่งเป็นลายโลโก้ลาย monogram ของหลุยส์วิตตองเขาเลย รอบๆใบเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับหีบนะคะใบนี้เนี่ยน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากพวกกระเป๋ารุ่นแรกๆที่หลุยส์วิตตองทำออกมาก่อนหน้านี้แน่นอนเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว top handle ค่ะ คุณสามารถถือออกงานกลางคืนได้ มีความหรูหรา มีความพิเศษนะคะ แล้วก็มาด้วยสายยาวอีกหนึ่งสายนะคะสำหรับสะพาย ซึ่งตัวสายยาวเนี่ยมันสามารถถอดออกแล้วมันก็ปรับความยาวได้อยู่ที่ 49.57 เซนติเมตรค่ะสำหรับไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ 17.5 คูณ 21.5 คูณ 10.5 เซนติเมตรวัสดุของกระเป๋าตัวนี้ค่ะจะเป็น monogram canvas นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยโอ้โห สุดแซ่บ 287,000 บาทค่ะ ส่วนใบต่อไปค่ะ แน่นอนว่ากระเป๋าแม่ Nicki Minaj เนาะจะให้มาสีดำสีอะไรแบบธรรมดา มันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ใบต่อไปที่คุณแม่ใช้ค่ะ ก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ Chanel ซึ่งเป็นสีอะไรมันจะแซ่บขนาดไหนไปดูกันค่ะ สำหรับใบนี้นะคะจะเป็น Chanel Classic Purple Caviar ค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นสีที่มันมีความแบบเก๋ไก๋นะ เป็นสีม่วงแต่เป็นม่วงแววๆ ม่วง feel แบบ metallic อะทุกคน ไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ 15.5 คูณ 25.5 คูณ 6.5 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ากระเป๋า Flap นะคะก็เป็นรุ่นที่หลายๆคนเนี่ยชอบถูกใจกันอยู่แล้วสำหรับตัว Chanel Classic Flap เนาะเขาก็มีให้เลือกหลายสีหลายวัสดุด้วยกัน ตัวที่คุณแม่ Nicki Minaj ถืออยู่ใบนี้ค่ะจะเป็นแบบว่าหนังคาเวียร์นะก็จะให้ความทนทานให้ความเท่ให้ความเก๋มากกว่า ส่วนใครที่ชอบแนวแบบความหรูหราสายลูกคุณเนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูเป็นหนังแกะหนังเรียบๆแบบนี้นะคะก็จะทำให้มันได้ในความหรูหรามากกว่า แต่ใครอยากได้ feel แบบแซ่บๆเสียบๆแบบนี้นะคะก็ต้องเป็นหนังคาเวียร์ค่ะสำหรับใบนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 365,000 บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเข้าไปในช็อปโมสบอกได้เลยว่าพวกสีที่เป็นสีต่างๆ แบบนี้อาจจะต้องไปสอบถามดูนะคะว่าตอนนี้ซีซั่นนี้มีสีอะไรที่มันมาแรงบ้าง
Okay.
มีสีอะไรที่กำลังเข้าใหม่นะคะเป็นคอลเลกชันใหม่เพราะว่าแต่ละคอลเลกชันเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆนะนอกจากว่าใครที่อยากได้รุ่นคลาสสิกจริงๆ ก็จะมีตัวที่เป็นสีดำเอยสีขาวเอยแบบนี้เนี่ย ก็จะพอหาได้แบบในทุกๆช่วงของทุกๆคอลเลกชันเลยค่ะ ไปดูกันที่ใบต่อไปกันเลยดีกว่า ใบต่อไปค่ะ เรายังคงอยู่กันที่แบรนด์ Chanel นะคะ ใบที่คุณแม่เลือกมาใช้ค่ะก็คือ Chanel 22 แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่สีดำอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนไปดูกันค่ะ สำหรับใบนี้ค่ะเป็น Chanel 22 นะคะ ไซส์ของใบนี้อยู่ที่ 39 คูณ 42 คูณ 8 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งตัวที่แม่เลือกมาถือตัวนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุของเดนิมค่ะทุกคน เป็นการเอาผ้าเดนิมเนี่ยมาฟอกสีก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่สีเดียวกันทั้งใบนะ มันก็จะมีสีเข้มฟอกสีอ่อนบ้าง ไล่สีไล่ระดับกันไป ให้มันดูมี layer นะคะไม่ใช่แค่สีพื้นสีเดียวสาดลงไปมาพร้อมกับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการลงตัวที่เป็นโลโก้ Chanel เอาไว้นะคะพอตัวโลโก้ของ Chanel เนี่ยมันไปตัดกับผ้ายีนเนี่ยสีมันก็เพิ่มความเท่ความเก๋เข้าไปอีกสำหรับกระเป๋าใบนี้ และราคาของน้องคนนี้ค่ะอยู่ที่ 203,000 บาทค่ะ หรือว่าแม่จะเป็นแบบว่าสาย Chanel เนี่ยเป็นแฟน Chanel จริงๆ เพราะว่าใบต่อไปที่เห็นแม่ถือบ่อยอีกหนึ่งใบนะคะจะเป็นใบแบบกุ๊บกิ๊บใบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมาจากแบรนด์ Chanel อีกเช่นเดียวกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้ค่ะคือ Chanel Clutch with Chain นะคะ ตัวนี้ไซส์เขาน่ารักน่ารักค่ะทุกคนอยู่ที่ 11 คูณ 11 คูณ 5.5 เซนติเมตรค่ะ วัสดุของหนังใบนี้ค่ะ เป็นหนังลูกแกะค่ะ ให้ความที่มีความหรูหรา มีความแวววาวนะ มีความนุ่มฟูค่ะทุกคน ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับ prop เฉยๆ คือใส่แล้วก็ทำให้ถ่ายรูปสวยขึ้น complete look ได้ แต่ว่ามันใส่อะไรไม่ได้หรอกด้วยตัวกระเป๋าเองก็ใบเล็กอยู่แล้วนะ แต่ว่าเขาทำ option มาให้นะ อย่างตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัว top handle top handle ก็เอาไว้แบบถือออกงานเล็กๆ แบบงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ใส่บัตรเครดิต ใส่อะไรเล็กๆ น้อยๆ หรือว่าใครอยากจะใช้กระเป๋าใบนี้ไป complete look ในช่วงกลางวันนะคะ เขาก็มีสายมาให้เช่นเดียวกัน เป็นสายที่เอาไว้สะพายสำหรับ cross body ใบที่แม่เลือกมาใช้เนี่ยมันเป็นสีชมพูหวานหวานค่ะทุกคน ใครที่อยากจะได้ลุคแบบนี้หวานๆแบบนี้นะคะ ไปจัดได้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 103,000 บาทค่ะ และอีกหนึ่งใบที่เราเห็นกันใน Instagram ของ Nicki Minaj นะคะ ใบนี้เนี่ยเป็นใบที่เป็นใบตำนานค่ะ เพราะว่าคนออกแบบเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรจากไปแล้วนะคะ ก็คือคุณ Virgil นั่นเองนะคะ เป็นคอลเลกชันที่เขาได้ทำเอาไว้ เรียกได้ว่าเป็นมรดกทางงานศิลปะทางแฟชั่นนะคะที่ทิ้งเอาไว้แล้วก็ตัวที่เป็นคอลเลกชันนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียว ไปดูกันค่ะว่าเป็นสินค้าของ Louis Vuitton ใบไหนรุ่นไหนกันค่ะ ใบนี้ค่ะเป็น Louis Vuitton Cotteville 40 Virgil Leather Multicolor นะคะ แน่นอนว่าคุณ Virgil เนี่ยเขาจะชอบเล่นในเรื่องของสีสันให้มันออกมาเป็นแบบผสมสีกันไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้ที่ทำออกมาหลายๆสีนะคะ หรือว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายคนให้ความสนใจกันมาก จะมีการเอาสีต่างๆมาผสมกันโดยเขาเลือกใช้สีที่มีความรุนแรงมีความจัดจ้าน ให้ความรู้สึกสดชื่นสดใสเหมาะกับซัมเมอร์มากๆนะคะตัวนี้เนี่ยทำออกมาในลักษณะของทรงหีบเดินทางนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยหลุยส์วิตตองเขาดังมาจากการทำหีบทำกระเป๋าเดินทางก่อนนะทำให้มีหลาย ๆ ช่วงคอลเลกชันหลัง ๆ ที่ออกมาแล้วเนี่ยเขาก็เอาแรงบันดาลใจจากตรงนั้นอะมาทำแล้วก็มาต่อยอดเหมือนเอา มรดกของทางแบรนด์เนี่ยเอากลับมาฟื้นฟูใหม่ถ่ายทอดมาเป็นเรื่องราวใหม่ๆ ผ่านทางตัวศิลปินตัวดีไซเนอร์นะคะ อย่างเช่นใบนี้ก็เช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่ามีทั้งสีชมพู สีน้ำเงิน สีเหลืองนะคะที่รวมกันออกมาแล้วเรียกได้ว่าสดชื่นมากๆเลยไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ 40คูณ33คูณ15เซนติเมตรค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าใบนี้เนี่ยโมสว่าในไทยน่าจะไม่ได้เข้านะคะ หรือว่าถ้าเข้าเนี่ยก็น่าจะหมดคอลเลกชันไปแล้ว ราคาของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ 22,700 ดอลลาร์ค่ะทุกคน เดี๋ยวโมสแปลงค่าเงินไว้ให้ด้านบนนี้นะ ใครที่เป็นนักสะสมนะคะ บอกได้เลยว่าคุณต้องมีกระเป๋าของคอลเลกชันที่ Virgil เขาออกแบบไว้อย่างน้อยสักหนึ่งใบ ในคอลเลกชันกรุกระเป๋าของคุณนะคะจำได้ว่าตอนที่มันเกิดเรื่องขึ้นอะไรเงี้ยโมสไปทำงานตอนนั้นโมสยังเป็น SA อยู่ที่ Dior นะคะตอนที่เดินไปทำงานอะด้านหน้าของช็อปหลุยส์วิตตองอะค่ะมีการเหมือนแปะรูปเปลี่ยน display เปลี่ยนอะไรทั้งหมดเพื่อทำการระลึกถึงคุณ Virgil Abloh นะคะว่าเขาเป็นดีไซเนอร์ที่ได้รับการยกย่องเป็นดีไซเนอร์ที่สร้างมรดกสร้างงานศิลปะเอาไว้ให้กับแบรนด์มากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นนักสะสมของแบรนด์เนมมีไว้สักหนึ่งรุ่นมีไว้สักหนึ่งใบโมสว่ามันจะทำให้กรุของคุณเนี่ย complete มากขึ้นแน่นอนเลย ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบรนด์เนมแบบนี้นะคะอยากให้โมสไปส่องกระเป๋าใครอีกจริงๆหลังๆเนี่ยอยากได้ส่องแบบ feel ดาราเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดูซีรีส์เกาหลีเยอะมากเลยค่ะทุกคนคลิปต่อๆไปเราส่องใครดี ชาอึนอูปะใครอยากให้ไปส่องชาอึนอูสุดหล่อของเรานะคะพิมพ์คอมเมนต์มาว่าชาอึนอูชาอึนอู ถ้ามีคนชอบแบบเดียวกันเดี๋ยวจะรีบไปส่องให้เลยหนุ่มๆที่แบบว่าอยากจะใช้ของแบรนด์เนมก็จะได้เอาสไตล์แบบโอป้าเนี่ยไป adapt ใช้ด้วยนะว่าใบไหนถือออกมาแล้วมันปังใบไหนถือออกมาแล้วมันเลิศโอเคป่ะอย่าลืมนะใครอยากดูชาอึนอูพิมพ์มาเลยโอเคไหมคะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะ เราจะมาเจอกันที่ช่อง Catzilla Most นี้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ถ้าคุณไม่อยากตัดสินใจพลาดในการซื้อของแบรนด์เนมแล้วก็กดติดตามช่อง Most ไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย